โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม โรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง ขอขอบพระคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ได้จัดสรรงบประมาณให้โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการมงคลทบพัก ได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ด้วย สาม ดี สี่ รู้ สู่ สาม สุข โดยใช้รูปแบบทักโมเดลในการบริหารงาน ผลที่เกิดขึ้นตามตัวชี้วัดทั้งหมด ห้า ด้านมีดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุน โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม มีอาคารเรียน มีสนามเด็กเล่น มีห้องน้ำ โรงอาหาร ห้องพยาบาล ห้องประชุมที่เพียงพอ และมีโครงสร้างที่มั่นคงแข็งแรง มีระบบสาธารณูปโภค ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบการสื่อสารที่เพียงพอ พร้อมใช้งาน มีระบบสนับสนุนการเรียน และแหล่งเรียนรู้ มีห้องปฏิบัติการต่างๆ มีระบบความปลอดภัยที่เพียงพอและได้มาตรฐาน สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารเป็นผู้นำทางวิชาการในยุคดิจิทัล มีวิสัยทัศน์ มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ ทักโมเดล ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ ด้านครู มีการจัดการเรียนการสอนแบบเชิงรุก มีความรู้ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล สร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สาม ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม มีโครงสร้างการบริหารสถานศึกษาที่ชัดเจน มีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการจัดการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัด มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่ มีการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายในและภายนอก สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม มีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก โดยใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัล การบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก การตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ห้า ด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลทดสอบระดับชาติ อาร์ ที เอ็น ที สูงกว่าระดับชาติ มีทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียนของผู้เรียน จุดเด่นของโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลสร้างคอม สนับสนุนความเป็นเลิศด้านวิชาการ ดนตรี กีฬา และอาชีพ ความสำเร็จของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ครูเป็นครูที่มีมาตรฐาน และเป็นครูมืออาชีพ โรงเรียนเป็นโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนที่เป็นมาตรฐาน ได้รับการยอมรับจากชุมชน